สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
จังหวัดนครสวรรค์ จัดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมในชุมชน สู่ชุมชน เต้นกำรำเคียว ลงแขกเกี่ยวข้าว ที่แปลงนาสาธิตศูนย์วัฒนธรรมตำบลสะทะเล อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการเปิดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมในชุมชน สู่ชุมชน เต้นกำรำเคียว ลงแขกเกี่ยวข้าว เป็นโครงการที่ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้ถึงความสำคัญ รู้ถึงคุณค่า ความเป็นมาและวัฒนธรรมภูมิปัญญาของท้องถิ่น อันจะสร้างความภูมิใจ และฟื้นฟูศิลปะ ประเพณีวัฒนธรรม การลงแขกเกี่ยวข้าว และการละเล่นพื้นบ้านเต้นกำรำเคียว ให้คงอยู่ในชุมชนอย่างยั่งยืน โดยจะมีการละเล่นเต้นกำรำเคียว ซึ่งการละเล่นโดยพ่อเพลงแม่เพลง ซึ่งการแสดงเต้นกำรำเคียว เป็นการละเล่นพื้นบ้านที่เก่าแก่ อยู่คู่ชาวตำบลสะทะเลมานาน เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ ยึดอาชีพการทำนาเป็นหลัก และด้วยนิสัยรักสนุก ประกอบกับการเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนของไทย จึงได้เกิดการเต้นกำรำเคียวขึ้น ต่อจากนั้นให้ผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงาน ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าว ทำการวางลาย หอบข้าวใส่ฟ่อน หาบข้าวไปลาน ตั้งล้อมทำน้ำมนต์ ฝัดข้าวหรือวีข้าว ทำพิธีเรียกขวัญข้าวเข้ายุ้ง ตักข้าวใส่ยุ้ง การดำเนินโครงการดังกล่าว มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและอนุรักษ์ประเพณี วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อปลูกจิตสำนึกให้คนในชุมชน เกิดความตระหนัก และเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้คนในชุมชนได้เรียนรู้ความสำคัญ รู้ถึงคุณค่า ความเป็นมา และวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของท้องถิ่น อันจะสร้างความภูมิใจ และฟื้นฟูจิตสำนึกในการรักษาสืบไป และเพื่อเป็นการถ่ายทอดศิลปะ ประเพณี วัฒนธรรม การลงแขกเกี่ยวข้าว และการละเล่นพื้นบ้านเต้นกำรำเคียว
โชว์หน่อย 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 โชว์ให้กล้องหน่อย โอ้โห แจ๋วเลย โชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์กล้องหน่อยดิ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ไม่เห็นเลย โอ้โห แจ๋วเลย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ